เผยทรงผมใหม่ต่าย อรทัย แฟนคลับกระหน่ำไลค์ควรทำนานแล้วน่ารักมาก ต่าย อรทัยอวดทรงผมใหม่ น่ารักย้อนวัยทำแฟนกระหน่ำไลค์ลุคนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ ควรทำนานแล้ว น่ารักสดใสแถมดีต่อใจมากจ้า เป็นนักร้องสาวลูกทุ่งที่ดังและมีแฟนคลับเยอะมากๆสำหรับนักร้องสาวต่าย อรทัยที่มีผลงานเพลงล่าสุดไพเราะมากมาย มาให้แฟนคลับได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆ เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนต้องจดจำการแต่งตัวของสาวต่าย อรทัย ในยุคสาวเรียบร้อย ผมยาวกางเกงขายาว เสื้อยืดเรียบร้อย แต่ล่าสุดเธอทำแฟนคลับฮือฮาเมื่อมาในลุคใหม่ เป็นสาวผมสั้นสุดน่ารักย้อนวัยเป็นสาว สิบแปด ปีอีกครั้ง บอกเลยว่าทำแฟนคลับแห่ชม ควรทำทรงผมนี้นานแล้ว น่ารักสดใสแถมดีต่อใจมากจ้า อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า